สวัสดีค่ะศิริวงศ์กันสาดนะคะ วันนี้เราพามาแนะนำหลังคาหลังบ้านนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าพื้นที่ใช้สอยนะคะ ใช้สอยงานได้หลายจุดมากเลย วันนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่บ้านวีสาย 5 นะคะ อยู่เส้นแมคโครสาย 5 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูงานกันเลยดีกว่านะคะ ว่างานติดตั้งออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกก่อนนะคะว่าลูกค้าแต่งสวนได้สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสวนของลูกค้านะคะ ก่อนที่จะถึงงานหลังคาของเรานะคะ ขออนุญาตถอดรองเท้าสักครู่นะคะ เดินเข้ามานะคะ อย่างแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือมุมต้นไม้ของลูกค้านะคะ ลูกค้าจะติดตั้งเป็นไฟเส้นด้วยนะคะ ตรงขอบตรงนี้นะ เป็น ปูนนะคะ ก่อขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะ ปลูกต้นไม้แล้วก็วางต้นไม้นะคะ แล้วก็มีการใส่ไฟด้วยนะคะ ให้ดูสวยงามให้เหมือนต้นไม้เนี่ยมีชีวิตชีวาตลอดเวลานะคะ แล้วก็งานหลังคาของเรานะคะ วัสดุที่ใช้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นหลังคาไวนิล VG รุ่น Snow Loop นะคะ หน้ากว้างของเขานะคะจะอยู่ที่ 26.5 เซนนะคะ แล้วก็วิธีการติดตั้งง่ายด้วยนะคะ แผ่นก็น้ำหนักเบานะคะ ใช้เวลาติดตั้งแค่ 1-2 วันเท่านั้นนะคะสำหรับพื้นที่ งานติดตั้งของลูกค้านะคะ รวมทั้งหมดนะคะ 46 ตารางเมตรนะคะ ค่ะ แล้วก็งานนี้นะคะจะมีงานเสาเดี่ยว 3x3 นะคะ ทั้งหมด 6 ต้นนะคะ ก็จะตั้งบริเวณจุดที่รับน้ำหนักหลังคานะคะ แล้วก็เดี๋ยวขออธิบายงานคร่าวๆนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องครัวของคุณลูกค้านะคะ แต่ว่าตัวเคาน์เตอร์นี้นะคะ จะเป็นทางโฮมโปรนะคะ เป็นคน ติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ของเราก็จะเสริมด้วยตัวไม้ระแนง WPC นะคะ ตัวนี้เลย เป็นบางสายตานะคะ นี้ก็จะเป็นไม้ระแนง WPC นะคะ ที่เรามาเสริมให้คุณลูกค้าที่หลังนะคะ หลังจากทำเคาน์เตอร์เสร็จแล้วนะคะ เพื่อที่ว่าเป็นบางช่องแล้วก็บางสายตาให้กับลูกค้าเวลายืนทำอาหารนะคะ มันจะได้ดูแบ่งช่วงนะคะ แล้วก็ มุมหลังบ้านของลูกค้านะคะ ก็จะมีมุมที่เอาไว้นั่งพักผ่อนแล้วก็จิบชากลางวันนั่งทานข้าวตอนเย็นนะคะ ก็จะเป็นมุมนี้เลย งานนี้นะคะเราก็จะมีงานตั้งแต่ฐานล่างนะคะ ตั้งแต่ลงเข็มไมโครพายนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นพื้นที่คร่าวๆของบ้านนี้ไว้ให้นะคะ ว่าเรามีการลงเข็มทั้งหมดกี่ต้นนะคะ เข็มที่เราใช้ก็เป็นเข็มไมโครพายนะคะ ทั้งหมด 9 ต้นค่ะ แล้วก็จะมีตัว อีกบริเวณหนึ่งนะคะ ที่ใกล้กับแทงน้ำนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่ไม่สามารถลงไมโครพายได้นะคะ เราเลยแนะนำคุณลูกค้าให้ลงเป็นเข็มเหล็กนะคะ ความลึก 10 เมตรนะคะ เพื่อรับน้ำหนักเสา ต้นที่จะตั้งตรงนั้นนะคะ แล้วก็งานนี้ก็หลังจากที่เราลงเข็มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อที่งานพื้น เทพื้นเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของงานหลังคานะคะ เราก็จะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดนะคะ ที่ว่าเราลงเป็นเข็มเหล็กนะคะ ว่าทำไมถึงต้องลงจุดบริเวณนี้เป็นเข็มเหล็กนะคะ ก็คือจุดตรงนี้เลยที่ตั้งเสาตรงนี้นะคะ มันจะติดกับตัวแทงน้ำของโครงการพอดีนะคะ เราก็เลยลดความเสี่ยงด้วย ก็ไม่อยากให้กระแทกสะเทือนมากด้วยนะคะ ก็เลยแนะนำลงเป็นเข็มเหล็กค่ะ แล้วก็หันมาบริเวณด้านนี้นะคะ จะเป็นพื้น แผ่นพื้น SCG นะคะ ตรงนี้ก็เป็นงานของทางเราที่ปูให้กับลูกค้าเหมือนกันค่ะ ยาวไปจนถึงด้านหน้าบ้านเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะ คุณลูกค้าก็ ทำเป็นโซนซักล้างนะคะ เพื่อให้มีการใช้งานได้มากขึ้นนะคะ ก็คือแบ่งเป็นโซนๆเลย โซนซักล้างห้องครัวนะคะ แล้วก็จะเป็นโซนนั่งเล่น ก็คือสุดตรงนู้นเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็พาชมงานหลังคาไปเรียบร้อยนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มีบ้านอยู่ในโครงการวีวิสัย 5 นะคะ หรือว่าจะเป็นบ้านโครงการอื่นๆนะคะ แล้วก็อยากติดตั้งหลังคาลักษณะแบบนี้นะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่ 061-952-8882 หรือ 091-447-8882 ค่ะ หรือไม่สะดวกโทรนะคะ สามารถ add Line เข้ามาได้เลยนะคะ เป็น Line Official นะคะ ID Line คือ @ ศิริวงศ์ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็สามารถส่ง รูปภาพหน้างานหรือว่าขนาดพื้นที่ที่มีคร่าวๆเข้ามาประเมินราคาได้นะคะสำหรับวันนี้ทางศิริวงศ์กันสาดต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมสโลแกนนี้นะคะ เรื่องหลังคาไว้ใจเราค่ะศิริวงศ์กันสาดขอบพระคุณค่ะ